เปิดฉายาหนุ่มกะลา ความหมายดีมาก หลังบวชทดแทนคุณ และอุทิศเจ้ากรรมนายเวร วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนครกรุงเทพ หนุ่มกะลา นักร้องชื่อดังได้เตรียมตัวเข้าพิธีอุปสมบททดแทนคุณบิดามารดา และอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หนุ่มกะลาเดินทางมาถึงสถานที่ประกอบพิธีปลงผมนาค โดยมีเพื่อนและคนในครอบครัวเดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญจำนวนมาก และในระหว่างที่รอฤกษ์ปลงผมนั้นหนุ่มกะลาได้ให้แขกผู้ใหญ่ครอบครัวเพื่อนที่มาร่วมงานได้ร่วมกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนที่จะเริ่มพิธีต่อไปสำหรับกำหนดอุปสมบทจะเริ่มเวลา สิบสามนาฬิกา โดยจะใช้ฉายาว่าสุวรรณโน แปลความหมายได้ว่าผู้มีแสงธรรมดั่งทอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ